สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐณิชา อินทรสิทธิ์ ม หกทับห้า เลขที่ สามสิบสาม ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอบทฟิสิกส์อะตอมนะคะ ในเรื่องของรังสี X ค่ะ รังสี X นะคะ ถูกค้นพบในปีคศหนึ่งเก้าแปดห้า ค่ะ โดยนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันที่ชื่อเรนเกนค่ะ เขาได้พบนะคะ โดยบังเอิญในขณะที่เขาเนี่ยได้ทำการทดลองเกี่ยวกับรังสีแคโทดในห้องมืดสนิทค่ะ เขาเนี่ยได้สังเกตว่าแร่แบเรียมแพลทิโนไซยาไนด์เกิดเรืองแสงขึ้นค่ะ ทำให้คิดว่าต้องมีรังสีบางอย่างที่เกิดขึ้นจากหลอดรังสีแคโทด แล้วก็มีอำนาจทะลุผ่านสูงจนสามารถผ่านผนังของหลอดแคโทดไปยังก้อนแร่ได้ค่ะ เรนเกนเนี่ยเขาก็เลยเรียกรังสีนี้ว่ารังสี X ค่ะ ซึ่งภายหลังนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ศึกษาแล้วก็ทดลอง แล้วก็มาสรุปคุณสมบัติของรังสี X ได้ดังนี้ค่ะ คุณสมบัติของรังสี X นะคะ ข้อที่หนึ่ง เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่สูง ข้อที่สอง มีอำนาจทะลุทะลวงสูง สาม ไม่เบี่ยงเบนในสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก สี่ ทำปฏิกิริยากับฟิล์มถ่ายรูป ห้า เลี้ยวเบนได้เมื่อผ่านเข้าไปในผลึกค่ะ การเอ่อเกิดรังสี X นะคะ ก็จะเกิดจากด้านแคโทดค่ะ ปล่อยอิเล็กตรอน ปล่อยมาปล่อยมานะคะ เพื่อแล้วก็ไปชนกับเป้าโลหะนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการปล่อยรังสี X ออกมาค่ะ สเปกตรัมของรังสี X นะคะ มีสองชนิดนะคะ ก็คือสเปกตรัมแบบต่อเนื่อง แล้วก็สเปกตรัมแบบไม่ต่อเนื่องค่ะ มาดูสเปกตรัมแบบต่อเนื่องก่อนเลยนะคะ มันเกิดจากอิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งเข้าไปในอะตอมของเป้าโลหะ แล้วก็เสียพลังงานออกไปในรูปของเอ็กซเรย์ได้สองแบบค่ะ ก็คือ หนึ่งนะคะ อิเล็กตรอนเฉียด แล้วก็เฉี่ยวกับนิวเคลียสของเป้าโลหะนะคะ อย่างที่สองก็คืออิเล็กตรอนไปชนค่ะ พออิเล็กตรอนไปชนเนี่ย มันก็จะทำให้แลมด้าเนี่ยน้อยนะคะ เราก็เลยเกิดสูตรแลมด้ามินนะคะ เท่ากับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ ส่วน วี ศูนย์ ค่ะ อันนี้มีหน่วยเป็นนาโนเมตรนะคะ ค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ สเปกตรัมแบบเส้นหรือแบบไม่ต่อเนื่องค่ะ มันเกิดจากอิเล็กตรอนเนี่ยไปกระตุ้นอะตอมโดยชนกับอิเล็กตรอนด้วยกันในอะตอมค่ะ ประโยชน์ของรังสี X นะคะ หนึ่ง ก็คือใช้ในวงการแพทย์นะ ตรวจวินิจฉัยตลอดจนการรักษาโรคมะเร็ง เอ็กซเรย์แบบใช้เอ็กซเรย์ร่างกายอะค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือใช้ในวงการอุตสาหกรรมและการก่อสร้างเพื่อตรวจสอบรูรั่วหรือรอยร้าวต่างๆค่ะ สาม ตรวจสอบสิ่งแปลกปลอมอาวุธในกระเป๋าหรือหีบห่อต่างๆ สี่ ใช้ตรวจสอบวัตถุโบราณว่ามีอายุยาวนานเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำโจทย์กันเลยนะคะ โจทย์เนี่ยถามว่า ถ้าอิเล็กตรอนถูกเร่งด้วยความต่างศักย์ไฟฟ้าขนาด สองพัน โวลต์ ไปชนเป้าโลหะทังสเตน ความยาวช่วงคลื่นต่ำสุดของรังสี X ที่ได้จะมีค่าเป็นนาโนเมตรได้เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ โจทย์นะคะบอกอ่าความเร่งด้วยความด้วยความต่างศักย์ไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็คือเขาบอก วี ศูนย์ เรามาแล้ว เราก็เอามาเข้าสูตรได้เลยค่ะ สูตรนะคะก็คือ แลมดามิน เท่ากับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ ส่วน วี ศูนย์ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ ส่วน สองหมื่น ค่ะ เราก็จะหาค่าได้ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกสอง นาโนเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ก็ตอบ ศูนย์จุดศูนย์หกสอง ก็คือข้อขอไข่ค่ะค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ